Consult แล้วไม่ลงมือทำให้จริงๆอ่ะมันเหมือนมีข้อจำกัดหลายๆอย่างทำให้เราผิดหวังอ่ะจากแบบ consult หลายๆเจ้าแล้วเราเสียเงินไปหลายแสนมากพอมาทำกับพี่หญิงอ่ะคือพี่หญิงอ่ะดูแลเอาใจใส่วิเคราะห์ตลาดใส่ใจธุรกิจเราเหมือนธุรกิจตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะสวัสดีค่ะอีฟนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ Bra Story นะคะชุดชั้นในเพื่อสุขภาพของผู้หญิงค่ะขายชุดชั้นในออนไลน์มาแล้ว7ปีขายเฉพาะออนไลน์นะคะคราวนี้อยากเปิดรับตัวแทนเข้าไป search ดูใน Facebook เฟซพี่หญิงอ่ะก็คือเด้งมาพอเด้งปุ๊บนะคือโทรปั๊บเลยโทรหาพี่หญิงตอนนั้นเลยสิ่งแรกที่ประทับใจเลยคือพี่หญิงอ่ะมาคุยกับเราเองเราไปเคยเจอที่อื่นมาใช่ปะคือคุยชั่วโมงนึงมันก็ต้องจ่ายแล้ว 5,000 อ่ะแต่เราคุยกับพี่หญิงอ่ะเกือบชั่วโมงอ่ะยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคือแบบเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราประทับใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยพี่หญิงอะค่ะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำ marketing ในเรื่องของการทำระบบตัวแทนมาแล้วพี่หญิงสามารถตอบข้อสงสัยอีฟได้หมดเลยอีฟคุยมาเยอะมาหลายเจ้ามากแต่ว่าอีฟตัดสินใจเลือกพี่หญิงภายในครึ่งชั่วโมงเพราะว่าพี่หญิงสามารถตอบคำถามอีฟได้หมดเลย หนึ่งเลยคือเขาสามารถที่จะตั้งราคาขายเพื่อที่ให้เราอ่ะมีกำไรแล้วไปต่อได้อันนี้คือชอบที่สุดแล้วสิ่งที่ประทับใจเลยมากๆมากๆเลยก็คือว่าพี่หญิงอ่ะ นั่งคุยนั่งเคลียร์กับเราจนรู้ว่า character เราอ่ะมันเป็นแบบไหนเราต้องสื่อสาร ออกมาให้คนเขารู้ว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของแบรนด์แบบนี้นะโดยที่เราเป็นตัวเองมากที่สุดเขาไม่ได้บังคับให้เราเป็นคนอื่น อะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยมีความสุขที่จะทำงานกับเขาเรา happy อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยแบบ ประทับใจอ่ะประทับจิตคือเลือกไม่ผิดอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าใครไม่มั่นใจอ่ะแนะนำให้ไปดูเพจพี่หญิงก่อนนะคะเพราะว่าเขาให้ความรู้ฟรีๆเลยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจคือโทรหาปุ๊บรับสายปั๊บเขาคุยเองค่ะยังไม่ต้องเสียตังค์เลยคุยกับเขารู้เรื่องเลยคือไม่กักอะไรกับเราเลยคือบอกเราหมดทุกอย่างการที่เราจะรับตัวแทนการตั้งราคานู่นนี่นั่นคือมัน สามารถ ตอบโจทย์เราได้หมดอะแล้วมันเป็นปัญหาที่มันคาใจของเราอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเคลียร์ได้หมดเลยอันนี้คือแบบเป็นสิ่งแรกที่แบบเราตัดสินใจเลยว่า เราอยากให้พี่หญิงอะ consult แล้วก็ดูแลประทับใจมากดูแลเหมือนญาติมิตรอันนี้ไม่ได้ overclaim นะอันนี้พูดเรื่องจริง